อย่าสร้างคน เห็นไหม อย่าหนาบูดอย่าหนาบึ้ง อย่าหนาแข็งอย่าหนางอ อย่าโกรธคนอย่าเครียดให้คนอย่าสูนให้คน อย่าชังคน อย่าด่าคน อย่าดูถูกอย่าหยามประนามคนเพราะคนคือร่างกายมันไม่รู้เรื่องความหมายนั่น เข้าใจตัว เนอะอย่าไปสร้างคนบ้านนี้ จะว่าคันคือกูมือก็คือหลวงตาเคยบอกมันฟังนั่น <laughs> โอ้ยคือแต่ก่อนเนาะสั่งสร้างคักอีดีเลย โคตรพ่อโคตรแม่นพุ่นเด้ ที่ธรรมดาบอกคันได้สั่งก็ดี บ่เว้าน้ำพร้อมพุ่นเด้ มันสิตายแล้วแต่มึงหลด เมื่อเข้าใจตามหลักธรรมแล้วก็เลยเศร้าสร้างคนเงินบอก เมื่อเศร้าสร้างคนแล้วจิตของเฮาแล้ว สะเวินสะเวินจังว่ามันเย็น บ่ได้เดือดร้อนอีหยังไปเฮ็ดดีเฮาก็สาธุอิ่มใจด้วย ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีเฮาก็ฮู้อยู่ว่าคนไม่รู้เรื่อง แต่บาปเกิดร่วมกับจิตเขาเขาไม่รู้วิธีดูแลจิต และเขาไม่เอาบาปออกจากจิตเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอย่างนี้ เห็นไหม แล้วไปโทษคนหรือ เข้าใจตัว เนาะ ฝากไว้ความจริงนะ ปริญญา บวชสิบหกวันให้จบปริญญานะ จบบ่ เออไผดากะสร้างบัดนี่เด้อ ได้ยินเนาะได้ยินเนาะจบเลย ถ้าเห็นเสียงด่าเกิดดับเกิดดับจบเลย ถ้าเห็นเกิดดับมันจะละเองไม่ใช่เราละละนะ นั่นคือตัวปัญญามันละเอง ถ้าบอกว่าเรารู้อันนี้มันถูกตามสมมุติสัจจะ ถ้าว่าโดยปรมัตถสัจจะนั้น ไม่ใช่ไม่มีเรา คือจันเล็กพล แต่แต่ข้าวเป็นพระผลเอากระโถนใส่กระปุ่นโอ้กระปุ่นใส่กระโถนแมนบ่ หลวงตาบ่ได้ไปนำมีแต่หมู่หมู่มาบอกกันฟัง
เสียวดอก
เออนั่นน่ะมันเสียง
คนใหม่ๆก็เอามา
เห็นไหม แต่กี้เพิ่นคักเด้ บ่ยึดมั่นถือมั่นเพิ่นว่า จังซี่นะ เขาเจ้าเขาปุ้นไปถวายไปใส่พระเข่าไปแมนบ่ จะเสียใส่หยังบริจารก็บ่มา ก็เลยเห็นแต่กระโถนอยู่ข้างเมี่ยงแม่นบ่ กระโถนใหม่ๆบัดนี้สีปินโตกับสีกระโถนอันเดียวกัน สีครีมนั่นนะ <laughs> บ่แม่นจะปิ่นโตสแตนเลสได้ สีครีม ขอบเขียวๆ จะเล็กเพิ่นเห็นปุ่มกระโถนใหม่ๆยังไม่ได้ใช้อะไรมันก็เหมือนปิ่นโต เพียงแต่สมมุติทำรูปอย่างนี้ขึ้นมาเป็นสมมุติว่ากระโถน ทำรูปอย่างนี้ขึ้นมาสมมุติว่าปิ่นโต กระโถนเนี่ยใส่ของของสกปรก ขากเสลดหรือทำอะไรต่างๆ แต่ความจริงวัสดุอันเดียวกันจะเหล็กว่า เพราะฉะนั้นเพิ่นก็ได้กระโถนมาเอาข้าวปุ้นใส่เทน้ำหัวใส่กระสดเลยหมู่พระ <laughs> เห็นบ่ ปรมัตถ์ได้นี่บ่แม่นธรรมดาได้นี่ เห็น นี่เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจสมมุติสัจจะ ความจริงโดยสมมุติต้องเคารพในสิ่งนั้นๆ แต่ว่ารู้สมมุติแล้วอย่าลืมปรมัตถสัจจะ ความจริงที่เหนือสมมุติ เห็นไหม ร่างกายนี้เป็นเพียงสมมุติ แต่ต้องเคารพในสมมุติ บ่แม่นธรรมดาเด้คันบ่เคารพในสมมุติติดคุกเด้ เห็นบ่เป็นบาปหนักนะ เหมือนกันกับ สมัยก่อนอันหลวงตามาอยู่ใหม่ๆหลวงพ่อเจ้าคุณนะเพิ่นไประงับ อยู่แถวเรืออำนาจนี่นะ เพิ่นว่า ชีวิตไม่มีอะไรพะนะ ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นร่างกายก็เป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเพิ่นว่า ไม่มีการไปไม่มีการมาอาจารย์ต้องสุขมันไป <coughs> นอนขอธงอันพระกรรมฐานสาย ใส่สัตว์ผาสีแดงๆนั่นนะโอ้ดำๆนั่นนะ เฮาบ่ว่าสายใดดอกเด้อ ดำๆฮู้จักตัว เออเออนั่นแหละ นี่ฮู้จักดี เห็นบ่ไปแต่แถวโน้นขอธงนั่น บัดนี้ <coughs> เมสซี่ก็ใส่สีเดียวกัน ไปคล้ายๆว่าเดินไปน้ำกันนั่นนะ บ่บ่เอิ้นว่าเดินธุดงค์ดอกหลวงตาเนี่ยเพราะว่าธุดงค์คำว่าเดินไม่มีแม่นบ่จะเล็ก จังซี่นะ ถ้าเดินไปธุดงค์แล้วเออแม่น คำว่าเดินธุดงค์เข้าใจว่าเดินนั่นคือธุดงค์ผิดจื้อไว้เด้อ คำว่าเดินไม่มีนะ เดินไปธุดงค์ก็คือไปอยู่ตามป่า อยู่ป่านั้นเป็นธุดงค์ แต่ถ้าเราอยากจะถือธุดงค์นี่อยู่วัดเท่าเนี่ยก็ บ่แม่นหน่อยขอฉันหนเดียวเป็นวัดก็เป็นธุดงค์ ใช้ผ้าสามผืนเป็นวัดก็เป็นธุดงค์ เห็นไหมฉันในภาชนะเดียวในบาตรอย่างเดียวหรือในอะไรต่างๆก็ตามในอันเดียว ไม่เอาอย่างอื่นมาใช้อันนั้นก็ธุดงค์เป็นต้น เห็นบ่ นี่พอเพิ่นไปแล้วอาจารย์ทองสุขเป็นศึกษาธิการอำเภอก็เลยไปถามฉันดอกไปคุยนำพระคุณเจ้ามาแต่ที่ไหน ไม่ได้มาแต่ที่ไหนพระพระว่า แล้วพระคุณเจ้าจะไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนพระนะ เพราะ ทุกอย่างมันมีตัวไม่มีตน <laughs> ไม่ใช่คนไม่ใช่เขาไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์ไม่มีการไปไม่มีการมา อาจารย์ทองสุขเรามาบอกกันฟัง เฮาก็ฮู้จักอยู่ปรมัตถ์ก็ดีอันนี้เฮาเว้าเรื่องสมมุติเรา ก็บ่น่าสิเว้าจังซี่พระก็ดีว่าซั่น เราอ่ะเห็นบ่ มันนี่อยู่แถวเรืออำนาจนี่ ไปบิณฑบาตกลับมาไม่ใช่เป็นผู้รับ ใส่สุดสีเดียวกันนั่นแหละ เห็นบ่ แม่ชีก็ธาตุสี่ พระก็ธาตุสี่จะเป็นอะไรพะนะ วายว่า แม่นบ่มันก็กอดกันได้เสียตัวเนาะ เห็นบ่มันก็บ่มีผัวบ่มีเมียแหละพยักเอาอีหยังก็เอาเสียตัวเนาะ เห็นไหม โลกสมมุติ เห็นไหมมันต้องเข้าใจอย่างนั้น เราต้องเคารพในสมมุติแต่เมื่อรู้สมมุติแล้วต้องรู้ปรมัตถสัจจะถ้างั้นไม่พ้นทุกข์ เห็นไหม ไม่พ้นทุกข์ นี่เพราะฉะนั้นว่าโดยปรมัตถสัจจะเป็นยังไงทุกอย่างเกิดดับสรุปเลยนะ นี่กุฏิหลวงตาเนี่ย เกิดดับทุกเวลา ถ้าดับแล้วไม่เกิดก็ล้มคืน เข้าใจตัว ก็เท่านั้นเองชีวิต เฮาก็คือกันกุฏิกันทุกอย่างเหมือนกันทั้งนั้น เพราะนั้นถ้าว่าโดยตรงนั้นมันไม่มีอะไร สุญญโตโลเกอเวคัสสุ พุทธเจ้าตรัสกับโมคคราช โมคคราช เธอจงพิจารณาโลกทั้งหมดนี้เป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไร เห็นบ่ ไม่มีอะไร เป็นสภาพศูนย์ ถ้าเรานึกมาจริงๆนะนึกให้มันชัดนะ ปู่ทวดตาทวดของเราเป็นยังไงศูนย์ไหม ศูนย์มาโดยลำดับ คนเราตายมาโดยลำดับพระมหากษัตริย์ ก็สวรรคตมาโดยลำดับ ทั้งโลกเป็นอย่างนี้ ที่มันยังมีอยู่เพราะมันเกิด ดับแล้วมันเกิดอีกมันก็เลยเป็นอยู่ มีอยู่ ต้นไม้ก็เหมือนกันตัวไอ้ต้นที่มันตายไปตัวใหม่ก็เกิดขึ้นมา ถ้าหากว่าไม่เกิดก็คือศูนย์ว่างเปล่าหมดเลยแม้แผ่นดินก็สลายสิ้น เห็นไหม พอเข้าใจ เออเพราะฉะนั้นยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดในโลกนี้ไม่ได้สักอย่าง เนอะ เพราะฉะนั้นถ้าใครตาย ชีวิตทุกชีวิตเกิดดับดับแล้วเกิดเกิดแล้วดับดับแล้วเกิดอยู่อย่างนี้ก็เลยว่ามีชีวิต แต่ถ้าดับแล้วไม่เกิดต่อก็คือล้ม หมดลมหายใจ สมมุติว่าตาย เห็นไหม ถ้ายังเดินไปได้หายใจอยู่ก็เรียกว่ายังไม่ตายเป็นสมมติสัจจะ แต่ถ้าว่าโดยปรมัตถสัจจะย้ำอีกเราเกิดตายทุกลมหายใจทุกเวลาทุกขณะ เห็นไหม ชีวิตทุกชีวิตเกิดดับอยู่อย่างนี้ ธรรมชาติของมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆให้เกิดเป็นทุกข์ แต่เราจะใช้ชีวิตของเราตาม โลกสมมุติเท่านั้นเอง นะผัวเดียวเมียเดียวเป็นต้น จะไปสมมุติผิดได นะสมมุติคือสมมุตินะสมมุติผิดก็บ่ได้ได สวนยกเมื่อขึ้น เอาอันนี้คือหยัง คือ มือ มือมือข้างไหน ฮะ
ข้างขวาครับ
ซ้าย
ขวา
ขวา ถ้าบอกว่ามือซ้ายถูกไหม ถูกไหม
ถูกครับ
ฮะ
ตามสมมุติ
ไม่ใช่ ยกมือขึ้นอย่างนี้บอกว่ามือขวาหรือมือซ้าย ขวา ถ้าสมมติไม่มีคนตอบว่ามือซ้าย ถูกไหม อันนี้คือสมมุติ จำไว้ พระก็คือพระพระแต่ละรูปก็ไม่ใช่รูปเดียวกัน แยกรูปออกจากรูปเรียกว่ารูปปริเฉทะ ปัญญาต้องเข้าใจอย่างนั้น เห็นไหม แยกรูปออกจากรูปตาไม่ใช่หูหูไม่ใช่ตาตาขวาไม่ใช่ตาซ้ายตาดำไม่ใช่ตาขาว มือขวาไม่ใช่มือซ้ายแยกออกให้มันชัด แยกจนไม่เหลืออะไร เมื่อไม่มีอะไรเหลืออันนั้นคือปรมัตถสัจจะ เห็นไหม แยกมันออก เนอ เมื่อเราเห็นทั้งสมมุติสัจจะเป็นอย่างนี้ปรมัตถสัจจะเป็นอย่างนี้ เรารู้ทั้งสองอย่างแล้ว จิตของเราจะไม่ปรุงแต่งก่อให้เกิดทุกข์ใดๆเลย เห็นบ่ เข้าใจเนาะ เออ สมมุติคือสมมุตินะ เขาสมมุติว่าเหล้าอย่าไปคิดว่าน้ำธรรมดานะ เพียงสมมุติ กินอะไรก็ได้จนเราก็กินขี่กินเงียวเป็นส่วนตัว สิมีอย่างแผนกบ้าๆบอๆนั่น เห็นบ่ เนาะ มันต้องรู้สมมุติเจ้าได้เอาศีลเมียมานุ่งปฏิวัติ เพียงสมมุติแม่แม่เพียงสมมุติ ไม่เป็นไร เขาเขาเขาว่ายังไงก็ไม่เป็นไรเพราะเขาไม่รู้เรื่องแต่แต่เฮาโง่เอง ชื่อไว้เด้อเจ้าของเหตุผิดสมมุติโลกเขาเนาะอย่างที่นะ
แล้วหนุ่ม
เอาให้โอกาส
ยังไม่ต้องสลองตัว
เกือบมองแล้ววันนี้
โมงห้าสิบครับ
อีกสิบนาที
เอาให้โอกาส ใครจะถามอะไรบ้างไหม
หลวงตาครับผมอยากถามว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นคือทุกขลักษณะนี่มัน มันเกิดตามอาการ เกิดขึ้นทั่วไป
ใช่ก็
ทุกขลักษณะ
ทางโลก
ในในตัวของตัวเองก็คืออาการเกิดขึ้นทั่วไป
เบิดสุอย่าง
แต่ว่านี่อันนี้คือทุกอริยสัจครับผมบอกไป
ทุกอริยสัจนี่ทุกอย่างเกิดดับตลอด เฮาว่าสบายก็ดับ เข้าใจตัว ความสุขก็เกิดดับความทุกข์ก็เกิดดับยึดอะไรไม่ได้ อันนั้นคือสภาวะที่ทนอยู่ไม่ได้ เรียกว่าทุกข์ แต่สมมติว่าสบายกับทุกข์ สมมติซื่อๆไหน ถ้าว่าโดยปรมัตถ์นั้นคือเกิดดับทุกอย่าง
ก็เป็นทุกอริยสัจ
ทุกขังอริยสัจจังเป็นเช่นนั้น สิ่งใดทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้อันนั้นคือสภาวะทุกข์ เข้าใจตัว เนอ เส้นผมก็ ทุกข์เข้าใจตัว เห็นบ่เขาโปงออกมันก็ยาวออก มันทนอยู่แบบสั่นบ่ได้ เข้าใจตัว จังจีนะแขวเฮา อีหยังเบิดโตแมนเบิด ข้างนอกก็คือกันไม่มีสิ่งใดทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเห็นเก่าแก่ สลายถิ่มเห็นบ่ อันนั้นคือทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้เอาสรุปให้ฟังเนาะ พูดถึงอนิจจังทุกขังอนัตตากฎของโลกเนี่ย ถ้า ผู้ใดใครก็ตาม เนอะเห็นเป็นอย่างไรก็ชื่อว่าเห็นชอบ แต่อยู่ในลักษณะสามประการ สมมติว่า คนตายเอามันจังชัด บางคนบอกว่าโอ้ ชีวิตไม่แน่นอน ไม่เที่ยงแท้แน่นอนก็ถูกจื้อไว้เด้อ บางคนก็ว่าโอ้ยคนเฮานี่ อยากให้เป็นหนุ่มอยู่คือเก่าก็บ่ได้ รถเฒ่า รถตาย คือมันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ก็ถูก บัดนี้บางคนบ่เห็นอย่างนั้นเด้ เออ รถบ่มีผู้ใดมีอำนาจบังคับบัญชาให้เป็นไปตามความปรารถนาได้ ก็ถูกเห็นบ่ เห็นอนิจจังก็ถูกต้อง เห็นทุกขังก็ถูกต้อง เห็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ก็ถูกต้องเพราะฉะนั้นทางไปสู่พระนิพพานมีสามเส้นนี้จื่อไว้เด้อ เส้นใดก็ถึงพระนิพพาน เพราะเห็นอันหนึ่งก็ชื่อว่าเห็นทั้งหมด เห็นบ่ อย่างภาวนาไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นอันนี้คืออนิจจัง ถ้าผู้ใดภาวนาไปภาวนาไปมันแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าเหมือนใจจะขาดแน่นเข้าแน่นเข้าอันนั้นคือทุกขัง ถ้าว่าโดย อารมณ์ ภาวนามยปัญญาเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดเห็นท้องพองทดยุบสม่ำเสมอกันดีดีเบาเข้าเบาเข้าเบาเข้าอันนั้นก็เป็นอนัตตา ไม่เหมือนเราเรียนมานะ เวลาจะพ้นทุกข์จะ เข้าถึงมรรคผลนิพพานนะเพราะฉะนั้น ทางสามสายนี้สายหนึ่งก็ถึงพระนิพพาน สายที่สองก็ถึงพระนิพพานสายที่สามก็ถึงพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้วแตกเปี้ยงลง บางคนมาไม่แน่นอนก็ถูก บางคนว่า มันบ่หมัน หูจักหมันบ่
มันเหมือนกับว่าความ ไม่ไม่เที่ยงแท้หรือว่าความมันไม่อยู่
เออ มันไม่ทน
ไม่ทน
เออ มันไม่แกร่ง เออมันไม่ทนทานเข้าใจนะ คนเห็นอย่างนี้ก็ถูก มันบอบบางมันเปราะ แตกง่ายเห็นไหม อันนี้ก็ถูก บางคนก็ไม่เห็นอย่างนั้น ไม่มีใคร บังคับให้มันเป็นไปตามความปรารถนาได้เลย บังคับบ่ได้ก็ถูกเห็นไหม เพราะฉะนั้นทางสามเส้นนี้ใครเห็นก็ตามความทุกข์จะลดลงทันที จื่อไว้เด้อ คำพูดใดเห็นว่าทุกอย่างเป็นอย่างนี้อันนี้ก็เลยจบ เงินบ่หลัง คิดก็เป็นอย่างนี้ <laughs> จื่อไว้เจ็บก็เป็นอย่างนี้ จังจีนะ อันนี้คือสรุปให้ฟัง เข้าใจ เออ เพราะฉะนั้นเวลาเราภาวนาเนี่ยถ้าเห็นมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นหายไปแน่นเข้าแน่นเข้าหายไป ช้าลงช้าลงเบาเข้าเบาเข้าหายไป อันนี้อยู่ในญาณที่สามถ้าพูดถึงญาณนะ ถ้าเร็วขึ้นเร็วขึ้นวุบ แน่นเข้าแน่นเข้าวุบ หรือเบาเข้าเบาเข้าช้าลงช้าลงวุบ อันนี้อยู่ในญาณที่สี่ขึ้นสู่วิปัสสนาญาณ เห็นเกิดดับที่ชัดเจนเห็นไหม ถ้าดูท้องพองท้องยุบจะเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้จากนั้นไป สภาวะที่มีอยู่ใน คนทั้งโลกในจิตของคนทั้งโลก นะมีอยู่แปดอย่าง เพราะฉะนั้นแต่ละ เวลา จึงไม่เหมือนกัน เรานั่งอยู่นี่แหละมันก็ไม่เหมือนกันบางที แล้วแต่เหตุ นะ หนึ่งจิตใจจะร่าเริง จำหลักไว้นะอันนี้ธรรมชาติที่มีอยู่ในจิตคนทั้งโลก ร่าเริง ดูเรานี่จะเข้าใจคนอื่นทั้งโลกเลยถ้าเราเข้าใจเรานี่รู้ทั้งโลกเลย โลกวิทูสมเด็จพ่อ รู้แจ้งโลก พระองค์ไม่ได้ไปตามดูทุกคนนะ แต่เมื่อพระองค์รู้พระองค์แจ่มแจ้งชัดเจนคนทั้งโลกเหมือนกัน ไงร่าเริง อันนี้สภาวะหนึ่งนะ จากนั้นก็หงอยเหงาซบเซาอยากอยู่คนเดียว บ่อยากเว้ากับไผก็มี เห็นบ่อยากอยู่ผู้เดียว เคยเป็นไหม ไม่อยากให้ใครมาหา อยู่คนเดียว นี่บางครั้งนะนี่อันนี้สภาวะที่สองนะ สภาวะที่สามวิววิวหวามหวามตกใจง่าย เกิดความวิตกกังวลเกิดความกลัว เห็นบ่ เกิดความกลัว อันนี้ก็สภาวะที่สามทุกคนเป็นอย่างนี้ ย่านว่าจะทีซะ แต่ไม่ใช่กลัวผีนะ แต่มันวิวอยู่คล้ายๆเป็นโรคหัวใจ ชื่อไว้โดยจันเล็ก <laughs> อันนี้คือสภาวะอันหนึ่ง มันจะนิดๆนั่นนะก็ <laughs> มันบุบบุบ เห็นไหม ตกใจง่าย อันนี้คือที่สามจำไว้ สภาวะที่สี่ มีแต่ทุกข์โดยส่วนเดียว นั่งก็ไม่สบายนั่งยังไงก็ไม่สบายนอนยังไงก็ไม่สบายยืนยังไงก็ไม่สบาย กินอยู่ก็ไม่สบายบางทีก็ป่วยเลย ร่างกายแสดงทุกข์โทษให้ปรากฏชัด เห็นไหม เป็นไข้เป็นอะไรต่างๆปวดท้องปวดไส้อาเจียน โยมกลับไปวันก่อนนะนะเมื่อวันวันวันวานมา วันก่อน กลับไปหลวงตาดูแลภาวะอันนี้มันชัด อาเจียน แล้วก็อะไรอีกก็พูดให้หลวงตาฟัง ทั้งยิ้มยิ้มอยู่นะทั้งยิ้มทั้งพูดนะ หลวงตาดูนะไม่ใช่คนป่วย <laughs> มันเป็นสภาวะ ก็เลยโทรเอาลูกมารับกลับเห็นไหม นั่งเครื่องมาเลยลูกทั้งสอง ว่าที่ลูกเขย <laughs> เห็นไหม เดี๋ยวไปตั้งใจใหม่ก่อน <laughs> เห็นไหม นี่ถ้ามันเกิดขึ้นมาไม่รู้มันจะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือความ <coughs> รูปนามแสดงทุกโทษให้ปรากฏชัดเพราะฉะนั้นอย่าไปวุ่นวายมันป่วยอะไรต่างๆมันบอกให้เราทราบตามความจริงของมัน ประการที่ห้า เบื่อ เคยเบื่อไหม เคยเบื่อไหม เบื่อที่อยู่เคยเบื่อไหม
ไม่เคย
เคยเบียดเดียว
ไม่เข้าใจเฉยๆไปตลาดก่อนเบื่อบ้าน <laughs> ไปนู่นก่อนมันเบื่อที่อยู่ <laughs> เข้าใจ
เป็นช่วงพัก
มันเป็นเพราะมันเกิดขึ้นชั่วขณะชั่วขณะเท่านั้นเอง
มันเราจะกันนะ
เห็นไหม อึดอัด ไปหันก็น่าเห็นบ่ หาที่ไปความจริงมันอยู่นี้ เมื่อไปแล้วไปเจออารมณ์ใหม่อันนี้ก็เลยคลายออกเท่านั้นเองมันก็ผ่านไป พอ ไปไปมามาเบื่อตรงนั้นแล้วก็กลับมาที่เดิมก็ค่อยชั่วเห็นไหม <laughs> มันเบื่อเบื่ออยากอยาก เข้าใจ เห็นไหม มันจะเบื่อเบื่ออาหารเบื่อคนเบื่อผัวเบื่อเมียบางที ถ้าไปหลงอารมณ์นี้ก็ไปเลย เห็นไหม นอกจากเบื่อแล้วทีนี้ ถ้าเลยจากเบื่อไปนะ ถ้า กำหนด เป็น ก็ไม่มีอะไรถ้าไม่กำหนดไม่เป็นไปตามอารมณ์เลย ผัวหนีจากเมียไม่บอกเมียเมียหนีจากผัวไม่บอกผัว ลูกหนีจากพ่อจากแม่ไม่บอกพ่อไม่บอกแม่หนีโรงเรียนหนีวัดหนีวัดนี้อะไรต่างๆก็ตาม ไม่บอกกันเลย เห็นไหม อันนี้เป็นอารมณ์ มีทุกคนจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็ตามถ้าปฏิบัติธรรมจริงๆ ท่านเรียกว่าวิปัสสนาญาณทั้งหมดนี้นะ แต่ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมก็เกิดขึ้นกับคนธรรมดา เพราะมันมีอยู่แล้ว คนเป็นไปตามอารมณ์อันนี้ แต่ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมแล้วอะไรเกิดขึ้นมาถ้าเบื่อก็เบื่อเนาะเบื่อเนาะเอาความเบื่อออกจากจิตถ้ากำหนดสำเนียงรู้เห็นมันก็เกิดดับเดี๋ยวมันก็หายวับไปจิตก็สงบ เป็นต้นเห็นไหม ถ้าเป็นไปตามอารมณ์นี้ก็อะไรเกิดขึ้นมาก็เอาแล้วเป็นเรื่องใหญ่เห็นไหม ถ้ากลัวก็อยู่ไม่ได้นอนไม่ค่อยหลับ เห็นไหมถ้ากลัวนะนะ นี่เป็นอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจสภาวะ สภาวะสยังบวกภาวะ เห็นไหมสยังแปลว่าเอง ภาวะความมีความเป็นเห็นไหม มีเองเป็นเองของมันอยู่อย่างนั้น แล้วเราจะให้มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เพราะมันเป็นเองของมัน เห็นไหม ถ้าเลยจากทุรนทุราย คิดจะหนีคิดจะหยุดคิดจะเลิกคิดจะอะไรต่างๆทุกอย่างนั่นแหละ อันนี้คือสภาวะที่หก ถ้าเลยจากนั้นปุ๊บด่าก็ไม่หนี สมมติว่าอะไรก็หนียังแล้วแต่เธอ เธอจะพูดอะไรก็พูดเถอะแต่ฉันจะอยู่เห็นบอก <laughs> มันเป็นไปได้ทั้งหมดแหละ ใครจะว่ายังไงก็ตามไม่เกี่ยวแต่สภาวะที่หกนี่ หยอกก็ไม่ได้พูดเล่นก็ไม่ได้หงุดหงิด ทันทีเลย อันนี้แต่ไม่ได้นะตรงนี้นะน้อยใจเสียใจเห็นไหม น้อยเนื้อต่ำใจเพราะอยู่ในภาวะที่หกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในภาวะนี้เราหยอกไม่ได้ เคยพูดหยอกล้อ ถ้าภาวะอันนี้เกิดปุ๊บในจิตของเขาเวลาใดเป็นเรื่องเลย เห็นไหม บางทีมันไปเลย นี่เพราะฉะนั้นระมัดระวัง ถ้าเลยจากนี้ไป ทำยังไงก็ไม่หนี สู้ตายถ้าทำงานก็สู้ตาย ถ้าอันที่หกนี่ ฮะว่างซะก่อนไปซะก่อนอึดอัด เห็นไหม พัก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 เฮ้ยบ่ได้ดอก เห็นไหม ก็เลยพักพอไปแล้วสภาวะตกก็มาทำเหมือนเดิม ก็อยู่อย่างนี้แหละชีวิต เห็นไหม บางทีก็ไปซะก่อนเฮ้ยไปให้มันสวงจะหน่อย บางคนไม่มีมันมันไม่รู้วิธีจะทำยังไง ฮะกินเหล้าก่อน พอเมาแล้วมันก็ ไปตามเรื่องของมันเศร้าแล้วก็แล้วอะไรจังซี่นะ เห็นไหมมันแก้แบบบ้าๆบอๆก็มี เห็นไหมเซ็ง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 ห้อยกินเหล้ากันเอาเหล้ามากินแก้เซ็งพะนะ เจ้านายก็สูบยาแก้เซ็ง แมนบรซ่าน บ้าๆบอๆได้เศร้าได้บาทเนี่ยอย่างเงี้ยบ่ อืมยังโง่หลายเลย แก้เซ็งพะนะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาพอเบื่องานปุ๊บสูบยาก่อนพะนะ เพิ่นเบื่องานบ่จักว่าเจ้าของเบื่อ ไปสูบยาเจ้านายก็วันหันหนึ่งเจ้านายก็เศร้าแล้วก็มาเฮ็ดต่ออีกเห็นบ่ ก็เลยกลายเป็นคนขี้ยาเลย